สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเคยเห็นแบบนี้ไหมครับ อันนี้คือ ตัวอะไรอะ เตาผู้ เตาผู้นี่สำหรับใส่แก๊สนะคุณผู้ชม สำหรับใส่แก๊สแก๊สยังไงเดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับ นี่คุณผู้ชมแก๊สแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมตัวนี้ผมซื้อจากโกบอนนะครับ ใช้มาประมาณ สองปีนะครับ ราคาตอนนี้ครับในราคาขนาดนี้นะครับอย่าไปซื้อราคาถูกร้อยกว่าบาทนะครับ มัน มันจะอันตรายนะครับพวกนี้อันตรายมากนี่มันรั่วแล้วครับ ผมซ่อมแล้วมันไม่ฟื้นนะครับ ก็เลย ยกเลิกไปนะครับ นี่ก็ไปซื้อมาใหม่นะครับ ซื้อในโกบอน ของที่เขาห้างโกบอนของเขาจะดีนะครับผู้ชมจะไปซื้อทั่วๆไปนะนี่ราคาสามร้อยกว่าบาท มันจะมียี่ห้อยี่ห้อเดียวนะครับในโกบอนนะนี่ผลิตจากประเทศจีนนะครับนี่ครับที่ประเทศจีน ก็มีราคาแพงๆก็มีนะครับ ไปซื้อที่ อ่าแมคโครมีอยู่ครับแมคโครก็ตัวหนึ่งประมาณ แปดร้อยกว่าบาทหรือเก้าร้อยนะครับไอตัวนั้นนะครับ ไอตัวนั้นก็เคยใช้เหมือนกันครับมันก็ทนอยู่นะแต่มันแพงเกินนะครับ เราซื้อไม่ไหวนะครับ ซื้อขนาดนี้เราใช้งานการเกษตรนะครับผู้ชม ใส่แบบนี้นะครับ ใช้ในการเกษตร อ่า ก็ถือว่าราคาขนาดนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ ถูกอยู่ สองปีเขาพังก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าของแพงของโกบอนพังไหมมันก็พังเหมือนกันนะครับ เราใช้ก็เต็มที่ก็ประมาณห้าปีเนี่ยโกบอนนะครับห้าปีสี่ปีประมาณนี้แหละเขาก็พังเหมือนกันนะครับ เราก็ซื้อถูกๆเอานะครับ นี่มันก็ถูกในระดับหนึ่งแล้วนะครับ บางครั้งก็ไปขายบางครั้งในร้านเขาจะขายห้าร้อยนะครับนี่มันเข้าโกบอนจะถูก มาเล่าสู่กันฟังนะครับนี่ใช้ตัวนี้นะ เออหน้าตาแบบนี้ไม่ได้แกะเลยนะว่าเป็นไงไหนๆก็ต้องแกะเนาะ เป็นยังไงเออ นี่มันตัวมีตัวเร่งเลยหรือเปล่าไม่มีอันนี้มีบิดบิดอะไรหรือเปล่า อ่าต้องลองใช้ดูนี่ตัวนี้นะไอ้ตรงนี้มันมีเร่งก้นเลยนะเร่งก้นตัวนี้นะคุณผู้ชมที่เคยใช้ก็ ก็ง่ายอยู่นะคุณผู้ชมนะอันนี้นะ นี่นี่ นี่มันจะมีไฟแบบนี้นะคุณผู้ชม ลองดูก็ได้นะครับว่ามันจะรั่วไหม ลองดูนะ โอ้คุณผู้ชมนี่มันพังไปแล้วเนี่ยผมเสียเงินฟรีนะคุณผู้ชมดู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  ถ้าจะให้มีแสงไฟนะระเบิดนะครับ ผมไปข้างนอกแล้วครับคุณผู้ชม